สี่เจ็ด ย่างสี่สิบแปด ใกล้เต็มทีแล้วนะ ยังยิ้มได้ ไอ้ที่ว่าใกล้นี่คือใกล้จะสี่สิบเก้า อย่าคิดมาก <laughs> เพราะสี่สิบเจ็ดก็ใกล้จะสี่สิบแปด ถ้าสี่สิบแปดก็ใกล้จะสี่สิบเก้า แต่ว่า เรื่องมัจจุราชนี้ ไม่เคยปราณีใคร ไม่เลือกว่าคฤหัสถ์หรือบรรพชิต ไม่เลือกว่าราชาหรือมหาโจร ไม่ได้เกรงใจสักรายเดียว เกิดแล้ว ที่หมายที่เดียวกันทั้งนั้น เพียงแต่ว่าช้าหรือเร็ว เหตุนี้ สิ่งใดที่ยังไม่ได้ทำ พระพุทธเจ้าจึงตรัสให้รีบทำเสีย ในภัทเทกรัตสูตร พระพุทธเจ้าตรัสเตือนไว้ อัจเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ให้รีบ บำเพ็ญเพียร หรือ รังสรรค์บันดาลประโยชน์ทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านเสียแต่กระบัดนี้ วันนี้ เดี๋ยวนี้ คนไม่ประมาททำอะไรต้องเดี๋ยวนี้ แต่ถ้าคนประมาท เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเหมือนกันแต่คนละเดี๋ยว เดี๋ยวนี้กับเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน บางทีก็ไม่มีโอกาสได้ทำ นั้นที่อาตมาบอกว่า ในการทำบุญทำกุศลทำดีทุกอย่าง ต้องทำแบบทอทอทอ มีโอกาสแล้วทำทันที ทอทอทอเนี่ยทำทันทีไม่ใช่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ย ทำทันที ไม่ใช่ทอทอทอ ท้อทันที หรือไม่ทอทอทอ ทิ้งทันที ไอ้อย่างเงี้ย ชื่อว่า ประมาท พระพุทธเจ้าก่อนแต่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานยังตรัสเตือนเราท่านทั้งหลายเป็นปัจฉิมโอวาท คำว่าปัจฉิมโอวาทนี่คือ สั่ง ครั้งสุดท้าย แล้วไม่สั่งอีกเลยปรินิพพานเลย หันทธานิภิกขเวอามันตยามิโววยธรรมาสังขาราอัปมาเทนะสัมปาเทถะ ดูกระภิกษุและพุทธบริษัททั้งหลาย บัดนี้ตถาคตขอเตือนเธอทั้งหลายเป็นครั้งสุดท้าย ว่าชีวิตสังขารมีการเสื่อมสิ้นไปเธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาท ให้ถึงพร้อมเถิด คำว่ายังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเนี่ยก็คือทรงสอน ให้รู้จักเตรียมพร้อมซ้อมใจอยู่ตลอดเวลา ในยามที่จะเผชิญกับสิ่งที่เราไม่ปรารถนาเช่นความแก่ความเจ็บและความตายความพลัดพรากจากสิ่งรักของรักคนรักเป็นต้น คนแต่ก่อนที่บอกว่าเกิดเป็นคนแล้วต้องเตรียม ถ้าไม่เตรียมเสียเหลี่ยมของความเป็นคน แก่แล้วต้องเตรียมถ้าไม่เตรียมเสียเหลี่ยมคนแก่ และในเรื่องความไม่ประมาทนี้คนโบราณก็สอนลูกสอนหลาน เวลาจะเข้าป่าไปทำอะไรก็ช่างเลย แต่ก่อนสิงสาราสัตว์มันเยอะ ท่านก็บอกไว้อีก เมื่อเข้าป่าเสกคาถา กันช้างไล่ ขึ้นต้นไม้ไว้ด้วยช่วยคาถา เห็นน้ำแกงจวนหมดรสโอชา เติมน้ำปลาอีกด้วย ช่วยรสแกง เห็นไหมนี่คนไม่ประมาท เข้าป่า เสกคาถากันช้างไล่ เสกคาถาไว้ก่อน แต่พอช้างไล่จริงๆจะเสกและยืนตัวสั่นอยู่ได้ไง ปีนต้นไม้ไว้ด้วยช่วยคาถา ปรุงอาหาร ทานอาหาร น้ำแกงมันจนจะหมดรสโอชาเติมน้ำปลาอีกด้วยช่วยรสแกง ดีชื่อว่า เราต้องเตรียมเตรียมพร้อมซ้อมใจ คนที่เตรียมพร้อมซ้อมใจได้แล้วจะยิ้มได้เมื่อภัยมาไม่โศกาเมื่อทุกข์มี ยิ้มได้เมื่อถูกเยาะหัวเราะเมื่อถูกเย้ยวางเฉยได้เมื่อถูกชม เพราะนั้นญาติโยมทั้งหลาย สิ่งที่มีไว้แล้วท่านจะอุ่นใจทุกเมื่อ มีไว้อุ่นใจทุกเมื่อ ฟังให้ดีและจำให้ดีนะ มีอยู่สี่เรื่อง อันนี้แบบชาวบ้าน หนึ่ง มีทรัพย์ สอง มีกัลยาณมิตร สาม มีสายโลหิต สี่ มีบุญกุศล สี่เรื่อง มีทรัพย์ มีมิตร มีสายโลหิต และมีบุญกุศล ใครมีสี่อย่างนี้ อุ่นใจทุกเมื่อ มีทรัพย์ไว้ได้ช่วยเหลือเมื่อป่วยไข้ มีมิตรไว้ได้ช่วยเหลือเมื่อขัดสน มีลูกหลานครั้นชราช่วยพยุงบำรุงชน มีกุศลช่วยขจัดนรกภัย เห็นไหมว่า มีแล้ว สบายทุกประการ เพราะฉะนั้น การที่ทุกท่านหมั่นมาทำบุญกุศล บริบูรณ์ด้วยทานศีลและภาวนาอยู่เป็นประจำนี่แหละ ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท เป็นผู้เตรียมพร้อม คนที่เตรียมพร้อม อยู่ก็สบาย ไปก็สะดวก อยู่ก็ไม่ลำบาก จากก็ไม่รำเค็ญ แต่ถ้าไม่ได้เตรียม อยู่ก็ไม่สบาย ไปก็ไม่สะดวก อยู่ก็ลำบาก จากก็รำเค็ญ คนที่มันทำบุญทำกุศลอยู่เป็นนิจ นี่แหละชื่อว่า รักษาดีเดิมเพิ่มเติมดีใหม่ เราทุกท่านทุกคน มีบุญดีมาแต่เดิม แล้วเราก็มาเพิ่มเติมบุญใหม่ๆให้แก่ชีวิตจิตใจของเรา บุญคือทุนหนุนชีวิต บุญอันใดที่เราทำด้วยตนเอง เรียกว่าต้นทุน อันใดที่คนอื่นช่วยทำแม้แต่ตายแล้วลูกหลานญาติมิตรกรวดน้ำอุทิศไปให้ เรียกว่าสมทบทุน ทีนี้ถ้าต้นทุนของเรามากพอ ก็ไม่จำเป็นว่าใครจะสมทบไปให้หรือเปล่า แต่ถ้าต้นทุนมันไม่พอ ต้องรอให้เขาสมทบให้ แต่ว่าการมัวแต่รอให้คนอื่นสมทบให้ อันนี้ประมาท บางท่าน ยังไม่เป็นไรหรอกสบายยังแข็งแรง เรายังหนุ่มยังสาวยังไม่เฒ่าไม่แก่ จะรีบไปไหน เอาหน้าเดี๋ยวตายแล้วลูกหลานก็กรวดน้ำไปเองอย่างนี้นะผิดหวังมาหลายผีแล้วนะโยม เป็นผีอนาถาระยะขาดมิตรปัทยะ ที่วัดอาตมา ท่านเจ้าคุณพระศรีสิทธิเมธีเคยไป มันมี ที่บรรจุอัฐิ มีชื่อมีป้ายติดไว้ โยมเชื่อไหมว่า บาง ศพ บางอัฐิ ตามทะเบียนที่บันทึกไว้ หกสิบปีเจ็ดสิบปีไม่เคยมีใครมาเลย ลูกหลานญาติมิตรไม่เคยมา และที่สำคัญอันนี้เรื่องจริงเลย บรรจุอยู่ติดกุฏิอาตมา เป็นโยมผู้หญิงชาวจีน ไปเข้าฝัน สามีภรรยาคู่หนึ่ง ตรุษศาสตร์เขามาไหว้อัฐิบรรพบุรุษเขา และเขาก็ทำบุญบังสุกุลไปให้ ทีนี้ ช่องของยายที่ผมอยู่ติดกันแหละ กี่ปีกี่ชาติ อาตมาก็อยู่ที่นั่นมาจะสี่สิบห้าปีก็ไม่เคยเห็นมีใครมา ตั้งท่ารอจะบังสุกุลมาหลายปีไม่มีใครนิมนต์ <laughs> พอโยมที่ว่าเนี่ยเขากลับไปบ้าน ไปเข้าฝัน เข้าฝันทั้งที่โยมที่เขามาทำบุญไม่เคยรู้จักและไม่เคยสังเกตด้วย มาทีไรก็มาแต่อัฐิพ่อแม่ ทำบุญถวายสังฆทานไปแล้ว กลับไปบ้านฝันแปลกๆมีโยมผู้หญิงแก่ๆอายุประมาณเจ็ดสิบห้าปี น่าเศร้ามาก เข้าฝัน บอกว่าลำบากเหลือเกินข้าวน้ำไม่มีกิน ทรัพย์สินไม่มีใช้ เสื้อผ้าก็ลำบาก พึ่งใครไม่ได้ลูกหลานก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนหมด เห็นว่าคุณเนี่ยกตัญญู ใจบุญต่อพ่อแม่ ที่มานี่ก็หวังเพียงแต่ว่าขอส่วนบุญบ้าง ขอให้ทำบุญให้หน่อย โยมคนที่ว่านี่ ตื่นขึ้นมาก็ถาม โยมผู้หญิงเคยรู้จัก โยมนี้ไหม รูปร่างเป็นอย่างนี้หน้าตาแล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าเคยพบที่ไหน แต่ ร้อนใจวันหนึ่งก็ย้อนกลับมาที่วัด มาคุยมาถาม กับพระเพื่อนอาตมา ว่ามีคนรูปร่างอย่างนี้บ้างไหมที่บรรจุอัฐิไว้ในวัดนี้ พระท่านจำได้โอ้โยมลงไปดูเนี่ยเนี่ยช่องตรงนี้นะ เรียงเป็นแถวอยู่เนี่ย พอไปดูเข้าขนลุกสู้เลยใช่แล้วโยมนี้ที่ไปเข้าฝันเห็นหน้าเห็นตา ชัดเจน แกก็เลยทำบุญถวายสังฆทานทุกอย่างตามที่มาเข้าฝันให้ ตอนนี้เงียบไม่มาเข้าฝันแสดงว่าสุข สบายแล้วได้รับแล้ว ที่นำเรื่องนี้มาเล่าแก่ญาติโยมเพราะ หวังให้ใครสมทบทุนไม่ได้ อีกรายหนึ่งอันนี้ยิ่งใหญ่มาก เป็นตระกูลสูงศักดิ์ ถ้าญาติโยม เคยได้ยินหรือเคยไป สถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่สถาบันหนึ่ง คือ เทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เคยได้ยินไหมโยม ได้ยินนะ แล้วโรงเรียนสำคัญอีกโรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนพรตพิทยพยัคฆ์ เจ้าของเดิมเนี่ยเป็นขุน ขุนพรตพิทยพยัคฆ์ เป็นขุนนางสมัยเก่า มีที่ดินมาก และเข้าใจว่า <coughs> ลูกหลานคงจะไม่ดูดำดูดี ท่านจึงบริจาคที่ทั้งหมดถ้าอาตมาจำผิดขออภัยด้วย